ครอบครัวตัวบางสวัสดีครับห่างหายไปนานนะครับกับคลิปของพวกเรานะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแห่งหนึ่งใกล้บ้านนะครับ เพราะว่าเรามีภารกิจพาน้องนินมาทำบัตรประชาชนครั้งแรกของเขานะครับ ที่อายุ 7 ขวบนะฮะตอนนี้เรามารอกันตั้งแต่7โมงนะครับ7โมงนิดๆนะก็นั่งรอเล่นมือถือไปก่อนนะครับ ไม่ว่าอะไรนะครับ นี่เรามีข้อตกลงกันว่าน้องนีนเวลาถ่ายรูปติดบัตรประชาชนนะ ห้ามยิ้มแบบเห็นฟันเพราะว่าอะไรเอ่ยนี่ครับฟันหน้าหายไปแล้ว2ซี่ฟันน้ำนมหลุดไปแล้วนะครับ ก็รอตั้งแต่7โมงตอนนี้ก็เกือบ2โมงเช้าแล้วนะครับ8โมงเช้าแล้วนะฮะ เราก็รอเรียกคิวนะครับคิวที่6นะฮะเข้าไปถ่ายรูปข้างในนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ มากรอกเอกสารเล็กน้อยแล้วก็นี่น้องนีนเซ็น ลายเซ็นเองเลยนะครับดูดิท่าทางเหมือนผู้ใหญ่มิล่าเขาโตแล้วไง7 ขวบแล้วนะฮะ ก็มาถ่ายรูปติดบัตรกันเลยนี่ครับจะเกร็งๆเล็กน้อยยิ้มยิ้มหน่อยนะครับ123แล้วนะส่วนสูงตอนนี้ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาเซ็นนะครับ แล้วก็มารับบัตรประชาชนตัวจริงกลับบ้านไปเลยนี่ฮะถือกลับบ้านเลยนะครับดูท่าทางน้องนีนนั้นจะเห่อบัตรประชาชนของตัวเองมากๆเลย
นี่ครับน้องนีนครับทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะรอตั้งแต่7โมงถึง9โมงเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยได้ บัตรประชาชนที่ต้องการแล้วน้องนีนอายุครบ7ขวบสมบูรณ์นะครับ โอเค ยินดีด้วยนะครับ ลูกสาวป๊าป๊านะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับหิวข้าวแล้วปะ โอเคก็ จบคลิป การมาทำ บัตรประชาชนอายุ7ขวบของน้องนีนนะครับแต่เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ